ไปเถอะไปไปเที่ยวกันไป
สวัสดีค่ะ วันนี้หวานกับ Sawadee Channel จะพาผู้ชมไปเที่ยวกับเกาะสีชังจังหวัดชลบุรี จะสวยงามและน่าท่องเที่ยวแค่ไหน ไปชมกันค่ะ
เธอกับฉันไม่เคยไป
เย้ ในที่สุดเราก็มาถึงเกาะสีชังกันแล้วค่ะ
ใครจะทำให้หุ้นตกใครจะทำให้โลกแตก
สถานที่ต่อไปที่หวานจะพาไปนั้นคือสะพานอัสดาง
เรื่องอะไรที่ต้องแบกเก็บใส่ลังเอาไว้ก่อน
สะพานสีขาวที่สวยงามใครๆก็นิยมไปเก็บภาพกันค่ะ ไปกันเลยค่ะ
จอ
ในที่สุดหวานก็มาถึงแล้วค่ะ สะพานอัสดาง สะพานสีขาวที่ทอดยาวลงสู่ทะเล ดูทีวีมาหลายครั้งของจริงสวยกว่าอีกค่ะ สถานที่ต่อไปนะหวานจะพาไปที่ไหน ไปลุ้นกันเลยค่ะ
ของเราไป ไปเที่ยว
ด้านหลังของหวานคือทางขึ้นศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่ค่ะ ที่ต้องขึ้นบันไดมังกรกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ขั้น ไหวไม่ไหวยังไงต้องลองค่ะ
ในเมืองไทยมีหลายแห่งที่
ถึงแล้วค่ะยอดเขาพญาศิลาที่ตั้งศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่ค่ะ อากาศเย็นสบายมากเลยค่ะ ส่วนซึ่งด้านบนนี้นะคะ สามารถมองเห็นวิวทิวทัศน์ได้ทั้งเกาะเลยค่ะ ขอบอกว่าหายเหนื่อยจริง ๆ ค่ะ แต่ยังไงหวานก็ต้องขอตัวไปสักการะก่อนนะคะ เพื่อความสิริมงคลค่ะ
คนเขายืมทำไม เก็บฝันที่เรามี
ตอนนี้ก็เที่ยงแล้วหวานรู้สึกว่าหวานเริ่มขาดสารอาหารแล้วค่ะ ได้ยินแหล่งข่าวมาว่าบนเกาะสีชังมีอาหารสุดซี้ดยังไง เราต้องลองค่ะ ตอนนี้สารอาหารแล้วก็ครบแล้วนะคะ ที่สั่งไปก็มีส้มตำปูมารสแซ่บจิ๊บหนึ่งก่อนไม่ไหวแล้วตากล้องตากล้องอดก่อนนะคะตอนนี้ทำงาน อือหือ แค่เข้าไปนี่มันแตกปริบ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 ในปากเลย เมนูต่อไป <laughs> สงสารตากล้องต่อไปหอยนางรมสด โหแบบเป็นก้อน เป็นก้อนที่แบบ เนื้อแน่นมากเลยนี่ดูเด้งหอยเด้งดึงดึงดึงเลยแบบนะหอยเด้งมากเลยดึงดึงเนี่ยเห็นไหม กินมันจะมีคู่กับหอมเจียวนะคะ แล้วก็พริกพริกพริกเผาพริกเผาผัด อันนี้ก็จะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดรสแซ่บ อือหือ อืมสุดยอดเลย อันนี้ส่วนนี้ก็เป็นขากบไม่ใช่ปีกไก่ทอดนะคะ โอ้ขอบอกว่า ยังร้อนๆอยู่เลย อันนี้เอาไว้ก่อน รู้สึกจะกินยาก อันนี้ก็เป็นข้าวเหนียว ข้าวเหนียวหมูหวาน สังเกตได้มันแหว่งไปแล้วนะคะ เป็นเบื้องหลังการถ่ายทำค่ะ อย่างนี้หวานขอตัวไปสโลว์ก่อนนะคะ ยังไงเจอกันซีนหน้าค่ะ พออิ่มแล้วนะคะ หนังท้องตึงหนังตาก็เริ่มหย่อน ก็เลยมาหาที่เดินชมวิวค่ะ มาเดินย่อยกัน ที่นี่เป็นอ่าวหาดสะดางมีลักษณะเป็นอ่าวหาดโค้งนะคะ จะเป็นดีไซน์เป็นดีไซ ที่เนื้อขาวค่ะแล้วก็จะมีเศษหินเศษหอยที่จะประกอบทำให้มีความสวยงามค่ะ แล้วน้ำทะเลนะคะ ก็จะใสเป็นสีเขียวมรกตค่ะ น่าเสียดายนะคะ ที่วันนี้เวลาของหวานกับ Sawadee Channel มีเพียงเท่านี้เกาะสีชังสวยจริงๆค่ะ ยังไงก็ฝากให้ทุกคนมาด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ
ของเราเอง